สวัสดีคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดนะครับคมชัดลึกศึกมวยโลกผ่านช่องนาว ยี่สิบหก นะครับ คุณจะได้ชมความมันผ่านการแข่งขันมวย สอง ชั่วโมงเต็มอิ่มนะครับ ตั้งแต่ในช่วงบ่ายสามไปจนถึง ห้าโมงเย็นนะครับ วันนี้เราเดินทางมาถ่ายทอดสดยิงสัญสัญญาณกันที่เวทีมวยชั่วคราวนะครับสวนสาธารณะสะพานหินอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะครับ และก็ต้องบอกว่าวันนี้ครับผมฟลุ๊กกจรชัยจะรับหน้าที่ดำเนินรายการ และก็มอบความมันผ่านคู่มวย และก็คู่เอกนะครับที่จะแข่งขันกันในวันนี้เป็นมวยสากลนะครับ เป็นการต่อยไต่บัลลังก์โลกนะครับรุ่นซูเปอร์ฟลายเวท หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปอนด์นะครับนรสิงห์ ก่อเกียรติยิมลูกบ้านใหญ่จากประเทศไทย วันนี้โคจรมาเจอกับบายู ซาลูครับนักชกจากอินโดนีเซีย และก็อีกหนึ่งคู่นะครับที่ห้ามพลาดเลยในการแข่งขันมวยสากล นั่นก็คือเพชรจอแฮปูนอินยิมเจอกับมานะชัยสิทธิ์ยอดหญิง ก็เป็นนักมวยจากประเทศลาวนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาช่วงนี้ขอเข้าสู่พิธีการเปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการมอบส่งหน้าที่นี้ต่อให้กับพี่สมิงขาวครับเชิญครับ
ขอบคุณครับน้องฟุกครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เรียนท่านประธานอำนวยการจัดการแข่งขันประธานจัดการแข่งขันคณะกรรมการจัดการแข่งขันท่านผู้มีเกียรติแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขณะนี้ ท่านกำลังชมการแข่งขัน วี เอ็ม ซี เซเว่น Brain คมชัดลึกศึกมวยโลกถ่ายทอดสดทางทีวีดิจิตอลนะครับนาวยี่สิบหกจากเวทีมวยชั่วคราวสวนสาธารณะสะพานหินจังหวัดภูเก็ต การจัดการแข่งขันในครั้งนี้จัดโดยหนังสือพิมพ์คมชัดลึกนาวยี่สิบหกโดยมีบริษัท วี เอ็ม ซี เซเว่น Brain Automobile จำกัดเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ แล้วก็วันนี้นะครับก่อเกียรติโปรดักชั่นจำกัดรับหน้าที่ดำเนินการประสานงานถ่ายทอดสด ในโอกาสนี้ขอแนะนำคณะกรรมการจัดการแข่งขันที่มีส่วนร่วมในการผลักดันให้งานนี้ประสบความสำเร็จดังต่อไปนี้ ประธานอำนวยการจัดการแข่งขัน ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต นายประเจียดอักษรธรรมกุล นายกเทศมนตรีนครภูเก็ต คุณสมใจสุวรรณสุพนา ผู้อำนวยการศูนย์กีฬาจังหวัดภูเก็ตนายวิรัตภาที ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตนายสันติป่าหวาย ผู้อำนวยการการศึกษาจังหวัดภูเก็ตคุณสุธีอารีพงศ์ ประธานที่ปรึกษาการจัดการแข่งขันนาวาอากาศเอกรังสรรค์เยาวรัตน์ ประธานที่ปรึกษาองค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐภาคประชาชนในฐานะประธานจัดการแข่งขันพันตำรวจโทดรรังสีเยาวรัตน์ บริษัทอนุภาสและบุตรจำกัด สวนเสือตระการไทเกอร์คิงดอมภูเก็ต อิลิกเซียรีสอร์ทพังงา คณะที่ปรึกษากิตติมศักดิ์บริษัทก่อเกียรติโปรดักชั่นจำกัดประธานที่ปรึกษาบริษัทก่อเกียรติโปรดักชั่นจำกัดนายทวีแพรใหญ่ กรรมการผู้จัดการบริษัทก่อเกียรติโปรดักชั่นจำกัดคุณพิสารพานิชยารม ลำดับต่อไปนี้ขอแนะนำผู้ให้การสนับสนุนรายการที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ เริ่มจากบริษัท วี เอ็ม ซี เซเว่น Braille Automobile จำกัดผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ นี่นะครับมอบก่อนเลยนะครับ วี เอ็ม ซี เซเว่น Braille แล้วก็ผู้แทนของประธาน บริษัทโซโลประเทศไทยนะครับกุญแจโซโลเครื่องมือสารพัดช่าง โดยคุณธรรมศักดิ์นะครับ นี่ผู้แทนนะครับตามมาด้วยบริษัทต่อสยามคอมเมอร์เชียลจำกัด ผู้นำเข้านะครับยางคิมโฮยางนำเข้าจากเกาหลีถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผู้จัดการกิจกรรมพิเศษหาดทิพย์จำกัดมหาชน นายชอบนิตยลาภ แล้วก็ตามมาด้วยผู้แทนกรรมการของเสียมยับจำกัดนะครับผู้จัดจำหน่ายหมอนยางพารา แล้วก็กระเป๋าคุณภาพนะครับเสียมยับปิ้นโปโล บายเสียมยับด้วยมิสเตอร์หลิวนะครับเป็นผู้แทน แพทย์ประจำสนามแข่งขันนายแพทย์คณิตวงศ์สุรีครับ โปรโมเตอร์ยอดเยี่ยมแห่งเอเชียสามสถาบัน ดับเบิลยู บี เอ ดับเบิลยู บี ซี ดับเบิลยู บี โอ แล้วก็ภายใต้รับรองของสมาคมมวยโลกผู้จัดรายการมวยสากลอาชีพยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ของการกีฬาแห่งประเทศไทยคุณก่อเกียรติพานิชยารุม และในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญประธานจัดการแข่งขันท่านพันตำรวจโทดรรังสีเยาวรัตน์กล่าวถึงวัตถุประสงค์การจัดงานขอเรียนเชิญท่านเลยครับ
เรียน ประธานอำนวยการแข่งขัน กับผม ในนามขององค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ ร่วมกับบริษัท วี เอ็ม ซี เซเว่น Brain คมชัดลึก จัดศึกมวยโลก มหกรรม มวยโลก ส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ต โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อส่งเสริม การท่องเที่ยวและประชาสัมพันธ์จังหวัดภูเก็ต ให้เป็นที่รู้จักแพร่หลาย ในหมู่นักท่องเที่ยวทั่วภูมิภาคของโลก สอง เพื่อส่งเสริมนักมวยไทย ให้ก้าวขึ้นสู่บัลลังก์โลกในสถาบันหลักต่อไป องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ ใช้ชื่อภาษาอังกฤษว่า Law Enforcement Investigation Organization ได้ก่อตั้งขึ้นตามเจตนารมณ์แห่งกฎบัตรสหประชาชาติ หรือ ยู เอ็น Covenant ในอันที่จะปกปักรักษาสิทธิ พลเมืองและ ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ to protect human rights and to preserve human dignity ภายใต้การรองรับของรัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักรไทยพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ และ คำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ฉบับที่ สิบเอ็ด ข้อ ห้า องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐมีอาสาสมัครเป็นสมาชิก ทั่วภูมิภาคของประเทศ ทำหน้าที่ ช่วยเหลือราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนหรือไม่เป็นธรรมจากการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐหรือ หน่วยงานของรัฐ ภายใต้คำขวัญที่ว่า ตรวจสอบอำนาจรัฐขจัดภัย คำนับรับใช้ประชาชน บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญ ท่านประเจตอักษรธรรมกุล ประธานอำนวยการแข่งขันดำเนินพิธีเปิด มหกรรมมวยโลกส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ต ครับผม
ครับเรียน ประธานคณะกรรมการการจัดงาน กรรมการการจัดการแข่งขัน สื่อมวลชนทุกๆท่านครับ ที่สำคัญผู้มีเกียรติและ นักมวยทุกๆท่านครับ วันนี้ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้เดินทางมาเป็นประธานในการเปิดงาน วาย วี เอ็ม ซี เซเว่น แบรนด์ คมชัดลึกศึกมวยโลกมหกรรมมวยโลก ส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตในครั้งนี้ ครับ ถือว่าเป็นวันนี้ถือว่าเป็นวันที่สำคัญยิ่งวันหนึ่งที่ทางภาค ประชาชนภาคเอกชนได้มาดำเนินการจัดกิจกรรม แข่งขันมวยในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตโดยเฉพาะการ แข่งขันมหกรรมมวยโลกในวันนี้ ครับก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งในส่วนตรงนี้แต่อยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่าในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเรามีสถานที่สวยๆงามๆเยอะมากเลยซึ่งการจัดกิจกรรมอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทางภาคเอกชนภาคประชาชน ได้มีส่วนร่วมในการประชาสัมพันธ์ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต และที่สำคัญก็คือเป็นถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่สนับสนุนกิจการของจังหวัดโดยเฉพาะวัตถุประสงค์ของการจัดงานในวันนี้แล้วก็ การจัดงานในวันนี้ที่เป็นภาคของประชาชนที่ในการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐก็ถือว่าเป็นการกระตุ้นให้ภาคประชาชนให้ ให้ภาคประชาชนให้เยาวชนและที่สำคัญคือราชการได้มีความสำนึกในส่วนที่จะช่วยกันรักษาบ้านเมืองช่วยกันในเรื่องของการไม่เอารัดเอาเปรียบประชาชนช่วยกันในเรื่องของการป้องกันในเรื่องของการคอร์รัปชันซึ่งถือว่าวันนี้เป็นการจัดกิจกรรมที่ผสมผสานกันหลายๆเรื่องโดยมีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนครับวันนี้ถือว่าเป็นเกียรติของจังหวัดภูเก็ตเป็นอย่างยิ่ง ครับใน โอกาสนี้นะครับก็ขอทุกท่านนะครับร่วมกัน เปิดงาน วี เอ็ม ซี เซเว่น คมชัด คมชัดลึกศึกมวยโลกมหกรรมมวยโลกส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตณเวที มวยชั่วคราว สวนสาธารณะสะพานหินจังหวัดภูเก็ตณบัดนี้ครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากครับเอาละครับผู้ชมแล้วก็แฟนๆบัตรมวยที่อยู่ที่จังหวัดภูเก็ตครับต่อจากนี้เราจะได้ชมมวยคู่เอกของรายการนะครับคู่ที่หนึ่งครับนักชกมุมแดงเป็นการชกไต่น้ำหนักนะครับก็ถือว่าเป็นการไต่บัลลังก์โลกรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทครับเป็นนักชกของประเทศไทยในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์นรสิงห์ ก่อเกียรติยิมลูกบ้านใหญ่ครับ แล้วก็ วันนี้เขาจะมาโคจรเจอกับนักชกจากประเทศอินโดนีเซียนะครับนั่นคือบายู ซาลู ส่วนในคู่ที่สองนะครับมุมแดงพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์นะครับเพชรจอแฮปูนอินซียิม จะเจอกับนักชกมุมน้ำเงินนะครับนั่นคือนักชกชาวลาวมานะชัยสิทธิ์ยอดหญิงนั่นเองครับ ทั้งหมดทั้งมวลในวันนี้คุณจะได้ชมผ่านช่องนาวยี่สิบหกอย่างแน่นอนแต่ตอนนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่กลับมาช่วงหน้าชมมวยกันครับ
โซโล โซโล กุญแจสารพัดล็อก โซโล เครื่องมือสารพัดช่าง โซโล สารพัดเครื่องมือสวน โซโล อักษรอังกฤษสี่ตัว S O L O โซโล
เต็มที่กับการพักผ่อน เต็มที่กับเกม เต็มที่กับงาน สนุกเต็มที่ไม่มีแอลกอฮอล์และเต็มที่กับการกิน เพราะทุกเมนูทำจากกะทิรอยไทยไลท์ ลดปริมาณไขมันลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ยังมีรสชาติและความมัน อืม เต็มที่กับความอร่อย กะทิลดไขมันลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากสูตรปกติ กะทิรอยไทยไลท์
อำพลฟูด
มาดูกันซิว่าแอร์ขนาด หมื่นสามพัน บี ที ยู จะทำความเย็นทั่วห้องขนาด หมื่นแปดพัน บี ที ยู ได้ไหม
こっちじゅうはちどだけど、そっち何度？
แอร์ Mitsubishi Heavy Duty เราทำได้
การถ่ายทอดสดเลยนะครับจากช่องนาวยี่สิบครับแล้วก็ก่อเกียรติโปรดักชั่น คู่แรกของรายการครับนรสิงห์ก่อเกียรติยิมลูกบ้านใหญ่ครับ ชกอุ่นเครื่องนอกรอบนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์พบกับบาดูซาลู นักชกจากอินโดนีเซียนะครับเป็นคู่แรก เริ่มนะครับ รองแชมป์โลกนะครับ อันดับสองของ ดับเบิลยู บี เอ นะครับนรสิงห์ ในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทของ สมาคมมวยโลก ดับเบิลยู บี เอ นะครับ วันนี้อุ่นเครื่องครับตามรังโลกรักษาอันดับโลกไว้ก่อนนะครับ เจอนักชกจากอินโดนีเซีย บาดูซาลูจะทนทานขนาดไหนต้องติดตามนะครับ ค่อยๆเดินก่อนครับนรสิงห์ โอ้โหเอาละครับเริ่มยิงหมัดแล้วนะครับ แตกหมัดเข้าไปครับ คู่แรกของรายการวันนี้ครับ
มาเริ่มยกหนึ่งนะครับมาดูว่านรสิงห์นี่เป็นมวยที่ครบเครื่องเลยนะครับในนามของก่อเกียรติก่อเกียรติยิมนะครับลูกบ้านใหญ่อะวันนี้มาชกกับบาบูซาลูนะมวยจากอินโดนีเซียนะครับ วันนี้มากับมวยโลกนะครับส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตแล้วก็ วี เอ็ม ซี เซเว่น เบรด้วยแล้วก็คมชัดลึกนะครับศึกมวยโลก นาวช่องยี่สิบหกถ่ายทอดสดให้ท่านได้ชมกันแบบชัดเจนเลยทีเดียว
นรสิงห์ค่อยๆขยับเข้าไปครับ มาดูถอยมา วันนี้โชว์รัดกุมเลยนะครับนรสิงห์ มามาดู แทกยับเข้ามาครับ นรสิงห์บล็อกไว้ก่อน มาดูคล่องแคล่วว่องไวนะครับตั้งโชว์อินโดนีเซีย นรสิงห์คุมจังหวะเอาไว้ครับ
ในช่วงที่นรสิงห์ต่อยมวยไทยนี่ต้องยอมรับเลยนะครับว่าเป็นแชมเปี้ยนของเข็มขัดหลายเส้นเลยฝีมือรวดเร็ว น้ำหนักหมัดนี่ใช้ได้เลยนะครับมาดูว่าจะชิงแชมป์โลกหลักๆเมื่อไหร่นะครับในนามของก่อเกียรติยิม
ต้องรอโอกาสนะครับจากโคอิโคโนะนะครับ แชมป์โลกชาวญี่ปุ่น ของเราอยู่อันดับสองแล้วครับ หวังขึ้นสู่อันดับหนึ่ง แต่คงจะต้อง ผ่านด่านของแชมป์เฉพาะกาลก่อนนะครับ
วันนี้นอกจากชมมวยสากลพิเศษแล้วนะครับสองคู่แล้วก็มีมวยคาดเชือกนะครับวันนี้ท่านได้ดูกันแบบเต็มๆเลยแล้วก็ของจริงของแท้ด้วยมาแบบแรงๆทุกคู่เลยทีเดียววันนี้นะครับ ถ่ายทอดสดทางคมชัดลึกนะครับช่องนาวยี่สิบหก
ค่อยๆเดินเคาะครับนรสิงห์ ดูแล้วคู่ชกที่แข็งแกร่งว่องไวทีเดียว แลกหมัดหน้าก่อนครับนรสิงห์ แม่ ลีลาโยกหลบที่ใช้ได้เลยครับบาดูซาลู หมดยกแรก
ช่างเครื่องสี่จังหวะใช้น้ำมันเครื่องอะไรดีคะ
อ๋อเครื่องสี่จังหวะก็ต้องไดเกียว โฟร์ ที สิเขาใช้กันมานานแล้วใช้แล้วดี
เครื่องสี่จังหวะต้องใช้ ไดเกียว โฟร์ ที
ใช้ไดเกียวเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
วันนี้ถ้ารักจะแอปแบลแอปเช็คแอปคุณหนูแอปแอปเหงาแอป strong แอปเยอะต้องซิม Happy Social Hero แอปได้เยอะเล่นฟรีสิบแอปแอปได้ยาวเน็ตฟรีสิบสองกิกจากแอป Happy
แม่บรรยากาศตอนนี้ก็ แดดเริ่มจะ จางไปแล้วนะครับแฟนมวยยังเข้ามาครับ ไม่ขาดสายเลยทีเดียว
มีทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติด้วยครับเดินทางเข้ามาชมการแข่งขันมวยในวันนี้ครับ วันนี้ต้องขอบคุณนะครับสปอนเซอร์ใจดีของเราที่ให้การสนับสนุนครับบริษัท วี เอ็ม ซี เซเว่น Brain Automobile จำกัดครับ ขอบคุณ สาม เค แบตเตอรี่รุ่น Active Hybrid Battery ครับกำลังไฟสูงสำรองไฟได้นานขึ้นใช้ไฟหนักขนาดไหนก็ไม่สะดุดครับขอบคุณบริษัทอัมพลฟู้ดโปรเซสซิ่งจำกัดรถจักรยานยนต์ฮอนด้าขอบคุณบริษัทแบ็กอัพประเทศไทยจำกัด ขอบคุณร้อยตรีไพโรจน์รัตนกุลนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทหาดทิพย์จำกัดมหาชนขอบคุณบริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงจำกัด กุญแจและเครื่องมือสารพัดช่างโซโลวีก้าเอ็มเช็คอินอนามันทัวร์บริษัทต่อสยามคอมเมอร์เชียลจำกัดนะครับแล้วก็รวมไปถึงยางคึมโฮด้วยครับ
มาลุ้นกันต่อนะครับบนเวทียกสอง นักมวยไทยก็คือนรสิงห์ ก่อเกียรติยิมนะครับลูกบ้านใหญ่กับบายู ซาลูนักมวยจากอินโดนีเซียนะครับ เชียร์ได้เต็มที่เลยแฟน พอนักมวยไทยชกได้นี่เชียร์กันให้สุดๆเลยนะครับมวยนี่ถ้ามัวไม่เชียร์แล้วนี่แหมนักมวยต่อยไม่มันไม่สนุกด้วย
ลุยต่อครับนรสิงห์ ค่อยๆขยับไปนะครับ แม้แต่บาดูเนี่ยก็ หนีตลอดเหมือนกัน ต้องไล่ให้จนครับ ท้ากันตรงๆครับ ซาลูเนี่ยเข้าแม่มีมัดหน้ากระแทกด้วย นรสิงห์ชี้จังหวะอยู่ครับเอาแล้วครับ เริ่มจะเดินเร็วขึ้นแล้วนรสิงห์
เริ่มจะเริ่มจะเล่นลำตัวก่อน อืมซาลูต่อยหนึ่งสองมา อ้าวนรสิงห์ติดปีก ยกนี้ยกสองนะครับเปิดเกม ดุเลยทีเดียวนรสิงห์ ก่อเกียรติยิม เรามาติดตามนะครับว่า นักชกรายนี้ครบเครื่องว่างั้นเถอะ ทั้งหมัดหน้าหมัดหลังนรสิงห์นะครับสายตาดี ซาลูนักมวยจากอินโดนีเซียนะครับจะทนได้แค่ไหน ในนามของก่อเกียรติยิมนะครับนรสิงห์
ซาลูก็ยังถอยอยู่แม่มีหมัดหน้านรสิงห์ดึงหลบครับ มีตัดลำตัวเหมือนกันนะครับเคาะลำตัวเหมือนกันครับซาลู นรสิงห์ก็ดูอาวุธก่อนครับ ยังไม่รีบเร่งอะไรมากมายครับ เอาเลยครับแม่ออกขวาแล้ว แม่รวดเร็วใช้ได้ ซาลู นรสิงห์ขยับเข้ามาขวา ตัดลำตัวครับ เบียดติดแล้วติดมุม ยังหลังพิงเชือกอยู่นะครับนรสิงห์ต้อน
วันนี้เท่ากับเป็นการอุ่นเครื่องนะครับก่อนที่จะเป้าหมายจะ ขึ้นรองเบอร์ เบอร์สูงๆนะครับแล้วก็จะขึ้นชิงแชมป์โลกในอนาคต นรสิงห์ก่อเกียรติยิม นักชกชาวอินโดนีเซียนะครับซาลู
นรสิงห์นี่ก็ ถือว่าเป็นความหวังอีกคนหนึ่งนะครับในการที่จะเป็นแชมป์โลกเอาละครับหมดยกครับ
อากาศเปลี่ยนแค่ไหน ความห่วงใยไม่เคยเปลี่ยน เมื่อเป็นหวัดทิฟฟี่บรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหล ปวดศีรษะเป็นไข้ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ถ้าอย่างรถเก๋ง
ต้องยางคึมโฮ
ถ้าอย่างรถกระบะ
ต้องยางคึมโฮ
แล้วถ้าอย่าง เอส ยู วี
ก็ต้องยางคึมโฮ
มั่นใจทุกการขับขี่ รับประกันคุณภาพจากการผลิตตลอดอายุการใช้งาน คึมโฮไทย
เรามาชมกันต่อนะครับดูภาพช้าครับอู่จังหวะซ้ายของนรสิงห์ครับ อืม ทางด้านของ บายู ซาลูนี่ก็มีความไวเลยทีเดียวครับ ช่วงนี้ขอบคุณด้วยนะครับเครื่องปรับอากาศมิตซูบิชิเฮฟวี่ดิวตี้ครับขอบคุณสวนลุมไนท์บาซ่ารัชดาภิเษกขอบคุณ ชูฟติก ยู พี เอส ครับขอบคุณเจนี่ฟู้ดบริษัทแสงสุริยฉัตรสองพันสองจำกัดนะครับขอบคุณมาโชเอ็มนะครับขอบคุณบริษัท เสียมยับจำกัดขอบคุณบริษัทโดเกียวออยจำกัด ห้างสำนักดีที่รักสุขภาพครับ บริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอบคุณธนเทิร์ฟครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารด้วยครับ
มาลุ้นกันต่อบนเวทียกสามนะครับ นรสิงห์นักมวยไทยของเรานะครับก่อเกียรติยิมกับซาลูจากอินโดนีเซีย วันนี้นอกจากมวยสากลสองคู่แล้วยังมีมวยไทยคาดเชือกอีกสองคู่ แล้วก็มวยไทยโลกอีกสามคู่ดูกันเต็มอิ่มเลยวันนี้เชียร์ได้เต็มเหยียดเต็มที่แต่ว่าสองคู่แรกนะครับมาดูมวยสากลของเราก่อน
ต้องดูด้วยว่า
โอ้
จะน็อกได้หรือเปล่านะครับ เริ่มไล่เร็วขึ้นแล้วนะครับนรสิงห์ แต่การป้องกันตัวการเอาตัวรอดของซาลูนี่ก็เก่งใช้ได้เลยครับ เอาละครับตัดลำตัวแล้วนรสิงห์
อ้าว
เร่งเครื่องขึ้นมา
โอ้โห
ยอมแล้ว
นับถึงแปด
อ่ะยังไหวนะครับ
สงสัยสงสัยจะยกเนี้ย อ้าวเร่งเร่งเครื่องเลยนรสิงห์แฟนอยากดูคู่สองแล้วก็ดูมวยค่าเชือก
โอ้โห
แล้วก็ดูมวยไทยโลกโอ้โหซ้ายหมัดหนึ่ง
โอ้โหเปิดเกมแรกกันแล้วครับ
แม่พอเร่งเครื่องเข้านี่ซาลูเลยไปแล้วครับ
โอ้
นี่แหละครับโอ้เจออย่างนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันแหละครับ โอ้โหมีอาการแล้ว
โอ้โห ยุติแล้วครับ
อ่า ก็ถือว่าวันนี้ อุ่นมาได้สวยเลยครับสำหรับ นรสิงห์ ก่อเกียรติยิมครับ
ยกสามเท่านั้นนะครับ
แหมต้องบอกเลยครับว่าอากาศที่ค่อนข้างที่จะร้อนนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่นักมวยจากต่างชาติเนี่ยต้องเจอรวมไปถึงนักมวยไทยด้วย
ครับ แม้แต่นักมวยไทยเราเนี่ยก็โห ร้อนเหมือนกันครับ
ครับ
ก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้เยี่ยมครับนรสิงห์ รักษาสถิติชนะรวดไว้ได้ต่อไปนะครับ เป็นชนะในแบบน็อกเอาท์
เดี๋ยวไปดูไฮไลท์กันหน่อยครับสำหรับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาครับเกิดอะไรขึ้นครับกับชาลู เดี๋ยวได้ชมกันครู่เดียวครับนี่ครับดูจังหวะ โอ้โหเดินมาปล่อยหมัดขวาเลยครับโอ้โหตอนนี้มีอาการแล้ว อือ
ดูนะครับนรสิงห์เป็นไฟ พอเริ่มเปิดเกมยิงหมัด ใส่ใบหน้าลำตัวนี่ก็โหซาลูก็เริ่มออกอาการ
เออ เนี่ยครับความสุดยอดของนรสิงห์ครับปล่อยหมัด โดนเต็มๆครับมีอาการเลยทีเดียวครับชนะน็อกไปครับพักโฆษณาสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้านะครับมาชมการถ่ายทอดสดคมชัดลึกศึกมวยโลกกันต่อครับ
โซโล โซโล กุญแจสารพัดล็อก โซโล เครื่องมือสารพัดช่าง โซโล สารพัดเครื่องมือสวน โซโล อักษรอังกฤษสี่ตัว S O L O โซโล
ต้นรถเป็นอะไรอ่ะ
รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลยอ่ะ
ทำไมไม่ใช้น้ำมัน ทู ที ดี ๆ ล่ะ เดี๋ยวนี้เขาใช้แต่ไดเกียวทั้งนั้นแหละ เพราะใช้แล้วเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
มิตรภาพไร้พรมแดนไส้งอน
วันนี้ถ้ารักจะแอปแบลแอปเช็คแอปคุณหนูแอปแอปเหงาแอปสตรอแอปเยอะต้องซิม Happy Social Hero แอปได้เยอะเล่นฟรีสิบแอปแอปได้ยาวเน็ตฟรีสิบสองกิกจากแอป Happy
อากาศเปลี่ยนแค่ไหน ความห่วงใยไม่เคยเปลี่ยน เมื่อเป็นหวัดทิฟฟี่บรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหลปวดศีรษะเป็นไข้ดูแลสุขภาพด้วยนะครับทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ช่างเครื่องสี่จังหวะใช้น้ำมันเครื่องอะไรดีคะ
อ๋อเครื่องสี่จังหวะก็ต้องไดเกียว โฟร์ ที สิเขาใช้กันมานานแล้วใช้แล้วดี
เครื่องสี่จังหวะต้องใช้ ไดเกียว โฟร์ ที
ใช้ไดเกียวเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
ถ้านี่คือชิ้นส่วนของเครื่องปรับอากาศ Mitsubishi Electric มิสเตอร์ Slim ที่เคลือบ Dual Barrier Coating ใหม่ ฝุ่นไม่เกาะเหมือนเครื่องปรับอากาศ Mitsubishi Electric มิสเตอร์ Slim ที่เคลือบ Dual Barrier Coating ช่วยลดการเกาะติดของฝุ่นและละอองน้ำมัน ลดภาระการล้างเครื่องปรับอากาศ เราคิดจากชีวิตคุณ
Mitsubishi Electric.
วันนี้มหกรรมมวยโลกนะครับส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตนะครับวันนี้ก็คมชัดลึก ยี่สิบหก นะครับแล้วก็คู่แรกวันนี้เรามาดูว่าอนาคตข้างหน้านะครับนรสิงห์ ก่อเกียรติยิมเป็นผู้ชนะในยกที่สามนะครับในโอกาสนี้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตคุณประเจียดนะครับอักษรธรรมกูล พร้อมทั้งท่านประธานจัดอีกท่านหนึ่งพันตำรวจโทดรรังสีเยาวรัตน์นะครับให้เกียรติชูมือให้กับว่าที่แชมป์โลกของเราขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนรสิงห์ ก่อเกียรติยิมนะครับแล้วก็ท่านทวีแพรใหญ่นี่ผู้ที่มีน้ำใจงามตลอดเลยทีเดียวนี่เลยครับวันนี้คู่แรกอ้าวมอบก่อนเลยนะครับเซเว่นเบรนมอบก่อนเลยทีเดียว แล้วก็ติดตามมาด้วยโซโลครับ ยางคิมโฮนี่นำเข้าจากเกาหลีเลยโคกหาทิพย์แน่นอนนะครับมหกรรมมวยโลกจังหวัดภูเก็ตนี่เคียงข้างชาวใต้ มากว่า สี่สิบ ปีนะครับโคกหาทิพย์เสียมยับหมอนยางพาราแล้วก็โปโลโปโลเข้าไปเลยนะครับนี่วันนี้มอบให้กับนรสิงห์ของเราคู่แรกวันนี้ยกสามในนามของก่อเกียรติยิมวันนี้ช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวมาลุ้นคู่ที่สองต่อครับ